ไบเออร์ leverkusen คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้หลังจากรอคอยมายาวนานเหลือเกิน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย leverkusen เป็นสโมสรที่เกือบจะได้แชมป์ทำได้แค่ใกล้เคียงมาตลอด แต่ไม่เคยไปถึงฝั่งฝัน ในซีซั่น สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง ปีที่พวกเขาเนี่ยมีมิชาเอล บัลลักอยู่ในทีม ได้ลุ้น สาม แชมป์พร้อมกัน แต่ก็ลงเอยด้วยการเป็นทริปเปิลรองแชมป์ นี่เป็นความทรงจำที่แสนเศร้าของแฟนบอล leverkusen มาตลอด อย่างไรก็ตามความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งแต่ซีซั่นก่อน เริ่มจากการแต่งตั้ง xabialonso เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยอลอนโซ่เข้ามาเปลี่ยนแนวทางการเล่นทั้งหมดของ leverkusen อลอนโซ่บอกทีมของเขาว่าต่อไปนี้จะเล่นฟุตบอลด้วยความเร็ว ทุกคนต้องวิ่งกันตลอดเวลา ผู้เล่นต้องมีความอึดมากกว่าคู่แข่ง รวมถึงแกนหลักของทีมจะเป็นกลุ่มนักเตะวัยรุ่น นำโดยวิกเตอร์โบนิเฟสอายุ ยี่สิบสาม ปี เจเรมี่ฟริมปงอายุ ยี่สิบสาม ปี และฟอเรนเวิร์สอายุ ยี่สิบ ปี นี่คือกลุ่มผู้เล่นที่จะเป็นอนาคตในระยะยาวของสโมสร อย่างไรก็ตามอลอนโซ่และไซมอนโรเฟสผู้อำนวยการกีฬาของ leverkusen ก็ทราบดีว่าแค่กลุ่มวัยรุ่นไม่เพียงพอที่จะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาได้ ทีมจำเป็นต้องมีนักเตะอาวุโสที่จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีกับรุ่นน้องได้ นั่นคือเหตุผลที่ leverkusen ซื้อตัวกรานิตชาก้าวัย สามสิบเอ็ด ปีมาจากอาร์เซนอลและโยนัสฮอฟแมนวัย สามสิบเอ็ด ปีมาจากมึนเช่นกลัดบัคคือวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมีความพุ่งพล่านมีพลังวิ่งที่ไร้ขีดจำกัด แต่ก็ต้องมีรุ่นพี่คอยเบรกคอยดึงจังหวะคอยอ่านสถานการณ์เอาไว้ด้วย ในทีมฟุตบอลทีมหนึ่งจะสามารถประสบความสำเร็จได้ต้องมีทั้งวัยรุ่นและตัวเก๋าคอยประสานงานอยู่ด้วยกัน สิ่งต่อมาที่ leverkusen ต้องแก้ไขก็คือเรื่องของ mindset หรือว่าสภาพจิตใจที่มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นรองคู่แข่งอยู่เสมอ คือทีมมักจะลนลานเวลาต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างไบเยิร์นมิวนิกแต่ว่าพออลอนโซ่เนี่ยเข้าไปคุมทีมเขาสอนนักเตะว่าทีมสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีมไม่เว้นแม้แต่ไบเยิร์นมิวนิกสถิติที่น่าสนใจระบุว่าก่อนอลอนโซ่จะเข้ามาเนี่ย leverkusen ยิงจุดโทษได้แค่ หก ลูกในรอบ สิบสอง เดือน นักเตะเนี่ยดูจะไม่ค่อยมีความมั่นใจกัน แต่ว่าในซีซั่นนี้เกมยูโรปาลีกที่เจอกับโมนาโกตัวยิงจุดโทษทั้ง ห้า คนของ leverkusen ยิงเข้าครบทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจากในอดีต ในซีซั่นนี้เนี่ย leverkusen เอาชนะคู่แข่งได้เรื่อยๆ และก็เอาชนะอย่างขาดลอยด้วยครับ โดยเจเรมี่ฟริมปงเนี่ย key man ของทีมได้อธิบายครับว่าสาเหตุที่นักเตะเล่นดีขนาดนี้เพราะว่า xabialonso รู้ว่าจะพัฒนาฝีเท้าของแต่ละคนได้อย่างไรครับฟริมปงบอกครับว่าโค้ชชาบี้รู้ว่าความสามารถของผมคืออะไร และเขาใช้งานในสิ่งที่ผมถนัดคุณไปถามใครก็ได้ในทีมเขาจะบอกแบบเดียวกันหมดเลย xabialonso เนี่ยคืออดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาเคยคว้าแชมป์โลกและแชมป์ยูโรร่วมกับทีมชาติสเปนมาแล้วครับดังนั้นนักเตะในทีมจึงเชื่อฟังถ้าเกิดคุณไม่ฟังคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างเนี่ยคุณจะไปฟังใครได้ครับนอกจากนั้นเนี่ยชาบี้ยังพูดได้สามภาษาอย่างคล่องแคล่วทั้งอังกฤษเยอรมันและสเปนดังนั้นสามารถสื่อสารกับทุกคนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่จำเป็นต้องผ่านล่ามเลยด้วยซ้ำสำหรับวงการฟุตบอลเยอรมันเนี่ยจะมีคำกล่าวนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นผู้ชนะอยู่ดีตอนจบเหมือนกับในซีซั่นที่แล้วครับที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยถือถ้วยแชมป์อยู่ในมือแล้วแท้ๆแต่ว่าทำหล่นในเกมสุดท้ายบาเยิร์นพลิกคว้าแชมป์ไปครองเป็นแชมป์สมัยที่ สิบเอ็ด ติดต่อกันนะครับแต่ว่า leverkusen ปีนี้เนี่ยแสดงให้เห็นครับว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่มีจิตใจอ่อนไหวไม่เปิดช่องให้บาเยิร์นมิวนิกแม้แต่นิดเดียวตรงกันข้ามครับกลับเป็นบาเยิร์นที่สติแตกไปเองทำแต้มหลุดมือตลอดจนช่องว่างห่างจาก leverkusen ไปเรื่อยๆเกมที่เป็นจุดชี้ขาดในซีซั่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ครับเมื่อ leverkusen ถล่มบาเยิร์นยับ สามศูนย์ ที่ไบอารีนาโดยไซมอนโรเฟสเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของ leverkusen บอกกันว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่ชนะแต่เป็นการส่งสารให้ทุกคนได้รู้ว่า leverkusen คือทีมอันดับหนึ่งของประเทศเยอรมันครับสำหรับบาเยิร์นเนี่ยในซีซั่นนี้พวกเขาอาจจะมีแฮร์รี่เคนก็จริงครับแต่ว่าพวกเขามีปัญหาภายในเยอะเกินไปผู้จัดการทีมอย่างโทมัสทูเคิลไม่สามารถซื้อใจนักเตะได้ดังนั้นจึงไม่สามารถต้านทาน leverkusen ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ครับสำหรับต่อจากนี้ครับสิ่งต่อไปที่ leverkusen เนี่ยต้องแสดงให้เห็นคือพวกเขาสามารถรักษาผลงานดีๆต่อเนื่องเอาไว้ได้ในซีซั่นหน้าด้วยไม่ใช่แค่สร้างเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลเดียวเท่านั้นในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีหลายทีมที่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้นะครับสอดแทรกบาเยิร์นเข้ามาแต่ก็แผ่วลงไปเช่นสตุตการ์ดครับในปี ส องพันเจ็ด หรือว่าโวล์ฟบวกในปี สองพันเก้า คำถามคือไบเออร์ leverkusen จะทำอย่างไรที่จะไม่กลายเป็นแบบทีมเหล่านั้น และยีความสำเร็จต่อไปได้อีกหลายปีครับ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับ อย่างไรก็ตามณวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทีมห้างขายยาไบเออร์ leverkusen ครับที่ได้แชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมา นี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และควรค่าแก่การยกย่องอย่างแท้จริงครับ